สวัสดีครับทุกคนผม Mambo ฮะเดี๋ยว part นี้จะไปสอนวิธีการ ปิดการมองเห็นจากคนอื่นว่าเราไปติดตามใครบ้างในแอปพลิเคชันของ TikTok นะครับสำหรับใครที่ชอบความเป็นส่วนตัวนะฮะไม่อยากจะให้ใครเห็นว่า เราไปติดตามใครบ้างนะฮะติดตามคลิปไหนบ้างนะครับติดตามช่องไหนบ้างเนี่ยเราสามารถปิดได้นะครับ วิธีการก็ไม่ยุ่งยากฮะใครที่อยากจะทำนะฮะเข้าไปดูคลิปนี้แล้วทำตามได้เลยนะครับ ก่อนอื่นให้เราเข้าไปที่แอปพลิเคชัน TikTok ฮะ หลังจากที่เราเข้ามาที่แอปแล้วนะให้เราเข้าไปที่รูปโปรไฟล์ของเรานะครับที่อยู่มุมขวาด้านล่างนะฮะ หลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะฮะให้เราเข้าไปที่ขีด3ขีดที่อยู่มุมขวาด้านบนนะครับ ตรงนี้ครับ จากนั้นก็ให้เราเข้ามาที่ความเป็นส่วนตัวนะฮะ อยู่ในระดับที่2ใน หน้าต่างของบัญชีนะครับตรงนี้ฮะ หลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะฮะเราก็เลื่อนลงมาด้านล่างครับเรา มองหาที่เป็นรูปเหมือนรูปคน2คนนะฮะที่อยู่ติดกันนะฮะอยู่ในระดับที่3ของความปลอดภัยนะฮะ อยู่ในหน้าต่างนี้เลยนะครับ หลังจากที่เข้ามาในหน้าต่างนี้ฮะใครบ้างที่จะเห็นรายชื่อผู้ติดตามของคุณนะฮะในแอป TikTok นี้นะครับ ปกติแล้วมันจะติ๊กว่าทุกคนนะฮะให้เราติ๊กคำว่าแค่ฉันนะครับ เลือกว่าจะให้แสดงรายชื่อผู้ที่กำลังติดตามแบบสาธารณะหรือไม่หากคุณเลือกเฉพาะฉัน ผู้ใช้อื่นจะเห็นเฉพาะเพื่อนที่มีร่วมกันเท่านั้นนะฮะก็หมายความว่ามันไม่สามารถปิดไปได้เลยนะฮะแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราไปติดตามช่องหนึ่งแล้วเพื่อนติดตามช่องหนึ่งเนี่ยมันอาจจะมองเห็นอะไรประมาณนั้นนะฮะแต่ว่าถ้าเราติดตามอยู่คนเดียวเนี่ยคนอื่นไม่สามารถมองเห็นได้แน่นอนนะครับ จากนั้นให้เรากด ออกแค่นี้เองนะฮะไม่ยากใช่ไหม ครับผมถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะใครที่อยากจะแชร์นะครับหรือว่าอยากจะรู้เคล็ดลับอะไรที่ คิดว่าจะแนะนำก็เชิญใต้คลิปได้นะครับหรือว่าใครที่อยากจะให้แก้ไขปัญหาอะไรนะครับก็คอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับ สำหรับวันนี้Mamboสวัสดีครับ